ครับ สวัสดีครับ ผมโด่งสาธรนะครับ คราวนี้ผมมา เอ่อ ให้ความรู้แล้วก็โชว์พระนะครับ เนื้อทองคำของผมโด่งสาธรนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวด นะครับ แกะพิมพ์ล้อพิมพ์เหมือนกับหลวงปู่ดูเปิดโลกเนื้อทองคำซึ่งแพงสุดขีดในช่วงเวลานี้นะครับ อันนี้เป็น ล้อพิมพ์หรือเลียนแบบพิมพ์ หลวงปู่ทวดเปิดโลกของหลวงปู่ดูแต่อันนี้คืออาจารย์ติ๋ววัดมณีชลขันธ์ นะครับ ที่เป็นเกจิอาจารย์ที่ได้รับความเคารพนับถือและ ปฏิปทาจริวัตรที่งดงามนะครับ คนจังหวัดลพบุรีรู้จักดีนะครับ อาจารย์ติ๋วท่านมักจะสร้างหลวงปู่ทวดกับพระพรหมนะครับ นะครับ อันนี้เป็นชุดทองคำผมแบ่งบูชามานะครับ จากกรรมการวัดนะครับ อาจารย์ติ๋วปี สองห้าห้าห้า นะครับ ผมแบ่งมาในงานประกวดพระเครื่องที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ฝากพี่ช้างลพบุรีนะครับ อ่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นกรรมการประจำภาคของสมาคมใหญ่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในกรรมการตัดสินพระเครื่องของสมาคมใหญ่ที่ท่านรู้จักดีครับนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นกรรมการตัดสินโต๊ะจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แต่ดันมา ถนัดหลวงปู่ทวดนะครับ <laughs> นะครับ ก็ผมจะถนัดพระส่วนกลางซะมากกว่านะครับ โดยเฉพาะหลวงปู่ทวดหลวงพ่อเดิม นะครับ เดิมเงินสุขทวดโตนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพระทองคำ เท่าที่ผมจำได้สร้างไม่เกิน สี่สิบ เหรียญ ประมาณ สามสิบ กว่าเหรียญ นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์ ยี่สิบ นะครับ เป็นเบอร์ ยี่สิบ ผมขอไม่ไม่แกะจาก นะครับ ไม่แกะจาก พลาสติกนะครับ เพื่อไม่ให้พระหมองนะครับ เบอร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีจานนะครับ มีจานนะครับ ลายมือหลวงพ่อนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองคำ มีจานนะครับ ข้างหลังก็เป็นยัน นะครับ เป็นอักขระนะครับ ยันเดี๋ยวนะครับ อย่างนี้นะครับ เขียนว่าอาจารย์ติ๋วนะครับ พศชัดเจน ผมชอบแบบนี้นะครับ น้ำหนักถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ ยี่สิบ กรัม เกินบาทหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญใหญ่นะครับ ใหญ่ ใหญ่พอๆกับ เจริญพรหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับ อันนี้คือบูชาจากวัดเลยนะ โดยฝากพี่ช้างลพบุรีไปจองให้นะครับ แล้วก็มาส่งมอบให้นะครับ เป็นพระที่เป็นบล็อกที่น่าใช้บล็อกหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ถ้าท่านอยากได้หลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็ชอบพิมพ์หลวงปู่โดนเปิดโลกนะครับ อันนี้มีโค้ดชัดเจนนะครับ นะฮะ ฝั่งนี้ก็มีโค้ดนะครับ ฝั่งนี้เห็นไหมฮะ มีโค้ดประจำตัวของหลวงพ่อนะครับ แล้วเรามาดูด้านหน้ากันนะครับนะฮะ เอามาส่องร่วมกันนะครับ หลวงปู่ทวดแกะได้สวยมากนะครับ แกะได้สวยมาก นะครับ แกะได้สวยมากเลยนะครับ นะอันนี้นะครับ ก็แกะพิมพ์เหมือน นะครับ เหมือนหลวงปู่ดูสแกเปิดโลกนะครับ อันนี้โดยโดยรวมแบบนี้นะครับ เป็นเบอร์ยี่สิบ นะครับ เบอร์ยี่สิบนะครับ เป็นพระที่สวยงามมากนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ มาถึงเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับ ก็ นะครับ ก็ลองโทรมาคุยกับผมนะครับ เป็นพระที่ฟอร์มสวยครับ เหมาะที่จะเอาไว้ใช้เองหรือจะให้ของขวัญสำหรับผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ เป็นทองคำนะครับ อันนี้ผมได้มาจากวัดเลยนะครับ นะฝากพี่ช้างกรมชนฝากพี่ช้างลพบุรีนะครับ มา เป็นกรรมการทางวัดนะครับ ก็สายตรงว่างั้นเถอะนะครับ ผมจะมีเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยา เนื้อเออ เขาเรียกเนื้ออะไรอ่ะคล้ายๆเนื้อเงินผมนึกไม่ออกเลยเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับ มีอยู่หลายองค์นะครับ ถ้าท่านกำลังไม่ถึงก็มาแบ่งเนื้ออื่นก็ได้นะครับ ผมยังมีอีกหลายองค์นะครับ แต่ไม่ได้เยอะนะมีอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งองค์เท่านั้น มีเนื้อเงินลงยาอยู่สององค์ เนื้อเงินไม่ลงยาอยู่หนึ่งองค์นะครับ เท่าที่จำได้นะครับ อันนี้ก็ให้มาดูเป็นความรู้กันนะครับ เป็นพระที่ น่าบูชานะครับ แล้วก็ได้หลวงปู่ทวด นะครับ แล้วก็ได้พิมพ์เปิดโลกนะครับ อันนี้เป็นพระที่สวยงามมากสำหรับคนที่ชอบเนื้อทองคำนะครับ ครับ ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับ ผมเปิดสมาชิกแล้วนะครับ หากท่าน อยากจะอุดหนุนผม สนับสนุนผมนะครับ นะก็ยินดีนะครับ มีทั้ง เอฟ ซี เริ่มต้น เอฟ ซี ติดตาม แล้วก็ เอฟ ซี แฟนตัวยง แล้วก็ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ เข้าไปดูคลิปตรงนี้ข้างๆครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ